สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหวานจะมาชวนปั้นขนมไทยนะคะ ขนมที่ว่านี้คือขนมทองหยิบ ซึ่งชื่อนี้เป็นมงคลมากเลยนะคะ ขนมทองหยิบก็คือ เอ่อ ตามความเชื่อถือของคนโบราณเขาก็เชื่อว่า เอ่อ ขนมทองหยิบก็คือการได้หยิบเงินหยิบทองอะค่ะ งั้นเวลามีงานบุญก็จะส่วนใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็มักจะมีขนมทองหยิบเนี่ยอยู่ในงานทำบุญด้วยนะคะ ก็จะถวายพระอะค่ะ ขนมทองหยิบที่เราจะปั้นเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ ก็เราก็ใช้แป้งทำให้เป็นกลมๆก่อนค่ะ เสร็จแล้ว เอ่อ ง่ายที่สุดเนี่ยเราก็กดลงไปตรงๆเลยค่ะ ซึ่งเราก็จะได้แป้งซึ่งมีลักษณะกลมๆนะคะ ทีนี้เราก็เพื่อความแน่ใจว่า เอ่อ ขนาดความหนาของแป้งเนี่ยจะเท่ากัน แล้วก็สามารถใช้ไม้ทัดช่วยกดก็ได้ค่ะ ซึ่งเนี่ยเราก็จะทำให้เราแน่ใจว่าแป้งที่เราได้เนี่ย แผ่นที่เราได้เนี่ยจะหนาเท่ากันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำขึ้นมาเพื่อจะดูขนาดแล้วก็เพื่อที่จะเริ่มจับเป็นกลีบอะค่ะ ป้าหวานก็จะมาสอนวิธีการจับกลีบของขนมทองหยิบนะคะ ขนมทองหยิบเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดห้ากลีบค่ะ แล้วก็ค่อยๆเริ่มจับทีละทีละกลีบนะคะ เราได้สองกลีบละ สามกลีบแล้วนะคะ ส่วนกลีบสุดท้ายเนี่ยเราก็ดูตรงระหว่างกึ่งกลางของพื้นที่ที่เหลือค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นขนมทองหยิบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทองหยิบค่ะ ขนมทองหยิบของปาร์ตี้น้ำชาของเราวันนี้ได้แล้วนะคะ ค่ะ ลักษณะอย่างนี้ค่ะ ก็คล้ายๆ คล้ายๆกับขนมทองหยิบจริงนะคะ เสร็จแล้วป้าหวานก็จะเอาใส่ไว้ในภาชนะ ซึ่งก็เตรียมรอสำหรับขนมชิ้นต่อไปของปาร์ตี้น้ำชาของเราอะค่ะ เอาละค่ะ เราได้ทองหยิบหนึ่งชิ้นละ ทีนี้เราก็จะมีขนมที่ ที่เป็นมงคลชื่อมงคลเหมือนกัน แล้วก็ มักจะขายคู่กันกับ ขนมทองหยิบเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นขนมทองหยอด อันนี้ยิ่งง่ายเลยค่ะ ขนมทองหยอดเนี่ยก็เพียงแต่ว่า เราอ่ะก็ถ้าอยากให้ลูกเท่ากันเนี่ยป้าหวานจะสอนอย่างเงี้ยค่ะ เราทำอย่างนี้ก่อนนะคะ ขึงให้แป้งเข้ากันก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เราก็ขึง ขึงให้เป็นก้อนก้อน ก้อนแบบนี้ค่ะ ลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เราอยากจะได้เป็นขนมทองหยอด ซึ่งเท่าๆกัน เดี๋ยวป้าหวานจะจะจะทำออกมาให้เป็น ทองหยอดหลายๆเม็ดหน่อยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยอะค่ะ ได้แล้วประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งมันก็จะได้เอ่อเป็นขนาดที่ที่ที่ใกล้เคียงหรือว่าเหมาะสมกับ ตัวทองหยิบซึ่งเราทำไปแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าหวานก็กะประมาณเอา ประมาณเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ เท่านี้นะคะ เท่านี้ อ่ะอันนี้ อันนี้ อ่ะอันนี้เศษเหลือเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ อันที่เรายังไม่ใช้เนี่ยเราเก็บไว้ในกระปุกมันไว้ก่อน เพื่อที่เราจะใช้ในโอกาสต่อไปได้ แล้วก็ ถ้าเราไว้ข้างนอกนานๆเนี่ย แป้งมันจะแห้ง เราจะใช้ไม่ได้อีกนะคะ เอาละค่ะ เราได้เป็นชิ้นเล็กๆละ ทีนี้แต่ละชิ้นเนี่ยเราก็ นำมา คลึงให้เป็นก้อนกลมๆก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เนี่ยได้เป็นก้อนกลมๆแล้วนะคะ เราก็จะทำให้มันมีลักษณะคล้ายกับหยอดลงไปในน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำแผ่วๆเบามือนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ได้เป็น ลูกที่สวยพอสมควรเลยนะคะ เราก็ทำส่วนที่เหลือต่อไป นะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ จริงๆแล้วว่าการที่เรา เรานำแป้งโดมา มาประดิษฐ์ เป็น รูปแบบต่างๆเนี่ย เป็นการเสริมทักษะอย่างหนึ่งนะคะว่า ให้เรามีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เราไม่จำเป็นที่ที่จะต้องใช้อุปกรณ์ที่มากับ มากับ แป้งที่ขาย เพียงอย่างเดียวค่ะ เราก็สามารถมาสร้างสรรค์ผลงานของเรา ค่ะ ว่าเราอยากจะปั้นเป็นเป็นอะไรได้ค่ะ อยู่ที่จินตนาการของเราค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นไปตามที่เรา เราต้องการนะคะ เราก็โอ้ เราได้ ขนมทองหยอดเยอะเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าหวานจะทำให้ เอ่อ ถ้า ถ้ายังไม่สวยเนี่ยพยายามขึงแป้งใหม่อะค่ะ ขึงแป้งใหม่นะคะ แป้งโดนี่เราไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องกดแรงนะคะ ถ้ากดแรงอะ มันก็ มันก็ไม่สวยอะค่ะ เราได้อีกแล้ว ได้อีกอัน ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ เราได้ ขนมทองหยอด นะคะ ทั้งหมด หกเม็ดนะคะ เอ่อ เขาเรียกเป็นเม็ดนะคะ แต่ส่วน เอ่อ ทองหยิบเนี่ย เขาจะเรียกเป็นดอกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าหวานจะใส่ไว้รวมไว้ข้างๆกัน ค่ะ จริงๆภาชนะอย่างเงี้ย เราก็ ป้าหวานก็เอา ถ้วยที่สวยๆอะค่ะ มาจัด ค่ะ วางไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ อ่า เราก็ได้ขนม ทองหยิบและขนมทองหยอดนะคะ ทีนี้ป้าหวานก็ จะทำขนม ซึ่งเป็นชื่อมงคลอีกอันหนึ่ง วางไว้คู่กับ ขนมที่ขายคู่กันกับ ทองหยิบกับทองหยอดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าหวานใช้สีเหลืองอีกนะคะ เพราะว่า ขนมทองทองหยิบทองหยอด แล้วก็ต่อไปนี่จะเป็นขนมฝอยทอง ป้าหวานแบ่งแป้งก่อนนะคะ ดูซิว่าเราจะต้องใช้แป้งเยอะไหม แต่คิดว่าไม่น่าเยอะค่ะ เอาลองดู อันนี้เราจะทำลอก คือเราให้ออกมาเป็นรูปแบบ ซึ่ง ใกล้เคียงกับขนมจริง ว่า ว่าออกมาให้เป็นรูป รูปแบบที่ใกล้เคียง แต่ว่า เอ่อ วิธีการทำเนี่ยก็ ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีความคิดสร้างสรรค์ เอ่อ ต่างๆกันไปอะค่ะ ประมาณ ประมาณ ประมาณไว้ว่าก้อนเป็นขนาดนี้นะคะ แล้วลองดูซิว่าเราจะทำกันยังไงต่อไป อ่ะ ประมาณใช้ตัวนี้ช่วย เราใช้ตัวนี้ที่มากับของ เอ่อ ที่มากับแป้งค่ะ ให้เป็นประโยชน์ ทีนี้เราก็จะได้ ลักษณะแบนๆ อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วขนมฝอยทองเนี่ยเขาจะเป็น เอ่อ เวลาเขาทำของจริงอะค่ะ เขาจะมี เขาจะทำเป็นเส้นๆ แล้วเขาก็ จะจับเป็นช่อ เป็น เขาเรียกว่าเป็นจับขึ้นมาค่ะ แต่ว่า ตอนนี้เราใช้วิธีปั้นเราก็จะลอกเลียน ล้อเลียนเอานะคะ ค่ะ ป้าหวานจะทำ ดูซิว่าเราจะได้คล้าย คล้ายกับของจริงไหมนะคะ เราใช้มีดเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ หวานก็กรีดธรรมดาเนี่ยค่ะ กรีดลงไปที่ตัวแป้งที่เราทำเป็นแผ่นบางๆเนี่ยค่ะ เพื่อให้ได้เป็น รูปแบบที่คล้ายกับขนม ขนม ทอง ฝอยทองอะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ แล้วก็เอาออก เพื่อที่จะให้มัน ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พับใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตรงนี้ยังไม่สวยงามแล้วก็ สามารถตกแต่งได้อะค่ะ นี่เราก็จะได้ขนมฝอยทอง ค่ะ นี่เราก็จะทำ สักสองอันนะคะ ได้ไปแล้วหนึ่งอัน นี่ค่ะ ทำฝอยทองอีกอันหนึ่ง นี่เราก็ไม่ต้องกดแรงอะค่ะ กดเบาๆก็พอค่ะ เพื่อให้ให้เพียงแต่ว่า ให้เป็นรูปริ้วๆคล้ายกับมันเป็นเส้นเส้นนะคะ จริงๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำด้านนี้หมดไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องการโชว์อยู่ด้านเดียวอะค่ะ ค่ะ ปึ๊บ อ่า นี่เราก็จะได้ฝอยทองอีกหนึ่งอันนะคะ เอาละค่ะ ค่ะ ได้แล้ว ปาร์ตี้น้ำชาขนมไทย ซึ่งประกอบไปด้วย ขนมฝอยทอง ขนมทองหยอด แล้วก็ขนมทองหยิบนะคะ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามีแป้งแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ เราก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างสวยงามค่ะ แล้วก็สนุกด้วยกับการที่เราจะมานั่ง นั่งใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราในการที่จะมาทำขนมแล้วก็เล่นกับเพื่อนๆอย่างมีความสุขอะค่ะ